ไปพร้อมๆกันรวมไปถึงนะคะทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้าเค้กไปพร้อมๆกันด้วย ที่สำคัญค่ะ หลังจากเสร็จสิ้นทุกอย่างนะคะ เราจะได้ทดลองชิมกันด้วยนะคะ ทุกๆท่านเลยที่อยู่บริเวณด้านหน้าตรงนี้เอาเป็นว่าตอนนี้เชื่อว่าท่านผู้ชมด้านล่างน่าจะพร้อมแล้วใช่ไหมคะเอาเป็นว่าวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะขอเชิญนะคะผู้ที่จะมาสาธิตนะคะให้ได้ชมกันค่ะในส่วนของคุณนครแซ่ศรีขอเสียงปรบมือให้อาจารย์นครแซ่ศรีนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้อาจารย์แนะนำตัวอีกทีหนึ่งนะคะว่าทำอะไรอยู่ที่ไหนค่ะ
ครับ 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 สวัสดีครับ ผมนครแซ่ศรีอ่าชื่อเล่นโต้งเรียกโต้งก็ได้นะครับ อยู่ที่โรงเรียนการอาหารนานาชาติสวนดุสิตมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตนะครับ
ค่ะ อ๋อ
ก็หลายๆคนเคยเห็นหน้าเคยไปเรียนที่โรงเรียนด้วย
ค่ะ อ๋อไหนมีใครเคยไปเรียนกับอาจารย์บ้างคะมีไหม
นะครับ หลายๆคนก็อาจจะเมื่อยมานั่งพักอะไรเงี้ย
หลายๆคน ค่ะเมื่อยมานั่งพักอ่าโอเคโอ้ยกมือมาจากไกลเลยนะคะ
<laughs> ครับผม
มานั่งด้านหน้าเลยค่ะ เดินมาเลยนะคะโอเค อาจารย์เรียกว่าอาจารย์โต้งแล้วกันนะคะโอเค
ครับ โต้งก็ได้ครับ ใช่ครับ
วันนี้เราก็จะมา ทำเค้กกันใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับจะมีสองส่วนนะครับ แต่ว่าเป็นเนื้อเค้กตัวเดียว
ค่ะ
เราจะทำเป็นเค้กปอนด์แล้วก็คัพเค้กนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้คัพเค้กกำลังจะเหมือนจะเห็นตามท้องตลาดได้ทั่วไป
อ๋อ ใช่เป็นที่นิยมมาก
ใช่ครับ แล้วก็เราได้ตัวช่วยดีๆนะครับ
ค่ะ
จากผลิตภัณฑ์ของ Butter Cream ที่เป็นของล่ำสูงนะครับ
Butter Cream นะคะ
ซึ่งทำให้เราทำงานง่ายขึ้นต้นทุนต่ำลงนะครับแล้วก็สามารถขายได้ราคาดีด้วยนะครับ
ค่ะ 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 ตอนนี้แอบเห็นด้านล่างนะคะเขาแจกเอ่ออ๋อ
สูตรตำรับใช่ครับ เอามาฝากเอามาฝาก
เรามีในส่วนของการแจกสูตรด้วยนะคะสำหรับท่านผู้ชมด้านล่างก็เป็นสูตรที่เราจะทำกันในวันนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับผม ใช่ถูกต้องเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีไหมครับเราจะทำเค้กกันก่อนนะครับ
ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ
โดยอ่าเราจะทำเป็น butter cake นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราใช้เป็น butter cream ของล่ำสูงนะครับเอามาใช้เป็นแทนเนยสด
Butter Cream ค่ะ ค่ะตัวนี้เขาบอกว่ามันจะช่วยลดต้นทุนใช่ไหมคะอาจารย์แล้วก็เหมือนกับว่า
นะครับ ใช่ โดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะทำเป็นอ่าแต่งหน้าเค้ก
ค่ะ
นะครับตีครีมแต่งหน้าเค้ก โดยปกติถ้าสมมติว่าทั่วทั่วไปที่ตามร้านอาหาร
ค่ะ
หรือตามร้านที่ขายเบเกอรี่นะครับเขาก็ใช้เนยขาวผสมกับเนยเนยสด
ค่ะ ค่ะ
หรือใช้มารีมาการีนผสมกับเนยขาว
ค่ะ ค่ะ
ครับ แต่ว่าเขาทำมาให้เราแล้วเราไม่ต้องไปผสมให้วุ่นวาย
อ๋อ
นะครับ ฉีกซองปุ๊บเทใส่แล้วก็ตีได้เลย
เทใส่
แล้วก็ผสมน้ำเชื่อมที่เราตามต้องการ
ตีได้เลย ค่ะ
นะครับ
ไม่แน่ใจว่าด้านล่างจะมีโบรชัวร์แบบนี้ให้ไหมคะอาอยากจะให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับด้วยนะคะจะมีรายละเอียดนะคะเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของเราอยู่ด้วยเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่แจกให้นะคะอ่ะ
โอเคนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปตีครีมเรามาทำเนื้อเค้กกันก่อนนะครับ
ค่ะ
ใส่อ่าเป็น butter cream นะครับ
Butter cream ตัวนี้แหละใช่ไหมคะลงไป
ใช่ใน จะมีอ่าตำรับบอกนะครับ ว่าใช้เท่าไหร่รู้สึกจะประมาณ
ค่ะ
สองร้อยเจ็ดสิบ กรัม
อ่าในสูตรจะมีบอกด้วยนะคะว่าใช้เท่าไหร่ก็คือประมาณสองร้อยเจ็ดสิบกรัม
นะครับ ใช่ วันนี้เราจะตีเค้กแบบว่า all in นะครับก็คือตีครั้งเดียวเลยรอบเดียวเลยนะครับ
All in คือ อ๋อ
โดยใช้สารนะครับเสริมคุณ
ค่ะ